นะครับ อันนี้จะต้องขออนุญาตจริงๆคุยกันมาแล้วนะครับ คือเป็นจุดที่ต้องเรียกว่าเป็นเอ่อการล้มที่ยิ่งใหญ่เลยแหละ การล้มเป็นจุดพลิกผันของชีวิตของทั้งพี่แต๊กและก็พี่เคเลยนะครับ คือเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่เรียนปริญญาตรีในคณะวิทยาศาสตร์ไปแล้วปีแรกอ่ะเดี๋ยวขอไปทางพี่เคบ้างแล้วกันอ่ะ
อ่าพี่เคก่อนเลยอ่ะ
พี่เคก่อน
ครับ คือ เข้าไปด้วยความสง่างามนะ
ครับ
เออตอนแรกเรานะเราแบบโหบอกคนอื่นได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราเด็กโควต้า เราแบบว่าเรายื่นคะแนนปุ๊บเราได้โควต้าเลยอ่ะเรา
เออเออเหมือนกันเหมือนกัน
โควต้าด้วย
ก็ไม่ไม่เอ็นแล้วโควต้าด้วยเราเข้าไปปุ๊บเข้าวิทยาฟิสิกส์เลยคือแบบ
ครับ
ฟิสิกส์เนี่ยสบายๆเราเรียนเราสมองดี
ครับ
เข้าไปปุ๊บเจอปีแรกนะครับกิจกรรมรับน้องนะครับ
อ่านสบาย
แล้วก็ โอ้โห F ไปห้าตัวเลยครับ
รับน้อง
อันนี้เดี๋ยวต้องบอกน้องๆก่อนคือจุดตรงเนี้ย คือพี่กำลังอยากจะบอกว่า มันเป็นจุดล้มที่สำคัญนะครับเป็นจุดล้มที่สำคัญแล้วเดี๋ยวอยากจะให้น้องๆเนี่ยดูว่าพี่ๆอ่ะเขามีวิธีการที่จะรับมือแล้วก็ เหมือนแบบว่า ทำการแก้ไขอย่างไร เพื่อให้
อืม
แบบว่าในจุดที่ล้มนั้นน่ะอ่ะมันเสียไปแล้วอ่ะแล้วจะทำยังไงนะครับอ่ะโอเคพี่เคต่อครับสรุปว่า สวยงามเลย
โอ้โหสวยงามเลยครับ
แล้วไงคะพี่
F มาห้าตัว
ครับ
คือแทบจะเรียกได้ว่า เกรดไม่ใช่เกรดนะครับคือเหมือนเป็น ตัวเลขอะไรไม่รู้แบบ น้อยๆมากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
นะก็เออ แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยถ้าคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งใจเรียนอ่ะเราเชื่อว่าเราน่าจะได้นะแต่มันเสี่ยงไง
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าเออเรา เรา มีคุณพ่อ ตอนนั้นน่ะพ่อบอกว่า ก็ถ้าไม่ไหวก็ย้ายคณะ
อืม
ติว เราก็เลย เราก็เลยแบบว่าอ่ะตามพ่อตามที่พ่อพูดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็พี่ชายพี่ชายเรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์
ครับ
พี่ชายก็ แนะนำว่าอ่ะก็เปลี่ยน เอ่อย้ายคณะก็ได้ก็ย้ายเข้าไปเรียนอักษรศาสตร์ด้วยกัน
ครับ ครับ
แต่คราวนี้สิ่งที่รู้สึกเสียใจอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเนี่ย ไม่ ไม่ได้ค้นคว้าว่าในความเป็นจริงแล้วว่ามันมีคณะอะไรบ้างที่มันเหมาะกับเรา
ครับ ครับ
เราแค่คิดว่าอะไรก็ได้ขอให้เราเรียนจบ
อืม
เออ
อืม
เราก็ไปเรียนอักษรศาสตร์
ครับผม
ประวัติศาสตร์ด้วยประวัติศาสตร์เลย คือตามพี่ชายเลย
ครับ
ซึ่งเอ่อมองว่าหลังจากตอนนั้นเป็นต้นมา มหาวิทยาลัยเป็น เป็นเหมือนเวทีเหมือนเขาเรียกเป็นสนามซ้อมที่จะได้ไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่คนเดียวหรือใช้ชีวิต เอ่อที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเอง
อืมครับ
ครับก็เสียใจอยู่แค่นั้นเองสุดท้ายแล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วคือก็ยังประทับใจที่พ่อบอกว่าก็ไม่เป็นไรเรียนไม่ไหวก็ย้ายคณะ
อืม
เขาก็ไม่ได้โทษไม่ได้ว่าอะไรเรา
ครับ
อ่าครับจริงๆก็ฝากถึงผู้ปกครองนะครับ
ครับ
ว่ามันมันไม่ใช่ the end of the world มันไม่มันไม่มีอะไรที่แบบเอ่อแย่ขนาดนั้น
ครับ ครับ
เพราะว่าคนที่คนที่ล้มไปตอนนั้นน่ะมันก็อืมเครียดเนาะ
ครับ
เพิ่งจะเข้ามาเอ่อปีแรกอ่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ป่ะ
อ่า
ตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าคำว่า F เนี่ยที่พวกพี่คุยกันอ่ะมันคือตก fail F A I L fail ที่แปลว่าสอบ
อ่า
อ่า
ตก ในการเรียนเพราะว่ามันตอนตอนตอนก็คือเกรดศูนย์ของมัธยมอ่ะถูกไหมพี่เคมันคือเกรดศูนย์ถูกไหมเออ
อ่า ใช่ถูกต้องจริงๆแล้วความเข้าใจของผู้ของผู้ปกครองสำคัญมาก
ครับ โอเคเดี๋ยวขอสรุปของพี่เคนิดนึงนะครับอันนี้อย่างที่บอกนะว่าจะเสนอในแง่มุมที่ว่า อ่ะโอเค คนเราล้มไปแล้วอ่ะนะจุดที่สำคัญคือเขายืนได้ยังไงนะซึ่งเมื่อกี้พี่เคบอกหลักๆเลยคือทางบ้านคือโอเคเอาเรื่องไปบอกกับคุณพ่อใช่ไหมครับแล้วคุณพ่อก็แนะนำว่าอ้าวไม่เป็นไรกดเรียนไม่ไหวก็ซิ่วใหม่ นะครับซึ่งโอ้โหถ้าเป็น อันนี้อันนี้อันนี้พูดรวมๆนะถ้าเป็นบางบ้านโอ้โหเอ็งเรียนยังไงวะนู่นนี่นั่นมาใส่ตับตับตับแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร อ่าเด็กก็จะยิ่งใจเสียยิ่งจะแบบว่าเอาไม่เอาแล้วงั้นฉันก็ไม่เรียนแล้วก็กลายเป็นว่า
อืม
มันก็ไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งโอเคทางที่อันเนี้ยคือคุยกันมาก่อนแล้วว่า อ่ามันเป็นแง่มุมที่ดีนะครับก็คือเมื่อล้มไปแล้วมันเหมือนมันเหมือนแบบคนคนพลาดไปแล้วอะไรเงี้ย ครอบครัวมีส่วนสำคัญ เพื่อนๆมีส่วนสำคัญในการช่วยช่วยประคับประคองว่าอ้าว
จริง
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ลองใหม่หาหาหาทางใหม่ซึ่งโอเคพี่เคเนี่ยก็บอกมาว่าทางคุณพ่อก็บอกเลยว่าย้ายคณะนะครับอันนี้จะเป็นแง่มุมที่อยากจะทำความเข้าใจกับน้องๆว่า ถ้าล้มไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ลองคุยกับท่านดีๆแล้วก็อยากบอกผู้ปกครองด้วยว่า ถ้าลูกถ้าถ้าลูกหลานแล้วไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยการที่จะไปบีบบังคับให้แบบยังต้องทู่ซีทำอยู่เหมือนเดิมในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองมันก็ ไม่แฮปปี้นะครับแล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่พี่เคบอกว่ารู้สึกเสียใจคือตอนนั้นเนี่ย คือแค่ว่าโอเคฉันย้ายจากวิทยาศาสตร์แล้วไปอยู่อักษรก็จริงอะแต่ก็คือมีความแค่รู้สึกว่าแบบเออก็เรียนต่อไปให้แบบว่าอะไรก็ได้ให้มันจบซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามารีเสิร์ชข้อมูลมาหาข้อมูลดีๆ แล้วเอาใหม่ไปเลยยอมแบบว่าเข้าคณะแล้วแบบที่ที่ที่ตัวเองโอเคกับการทำงานในอนาคตอาจจะดีกว่านี้อีกถูกต้องไหมครับพี่เค
ใช่ครับถูกใช่ใช่ถูกเลยเพราะว่าเอ่อตอนหลังจากที่จบมาเนี่ยเอ่อก็คือ พอเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะเราไม่มีไม่มี skill ใดๆเลย ทุกอย่างที่เราต้องทำก็คือแบบมาจากการค้นหาข้อมูล เอ่อแล้วก็ด้วยภาษาที่ดีนะเราก็หาข้อมูลได้ที่กว้างกว้างมากกว่าข้อมูล เอ่อที่มีในภาษาไทยก็คือเอ่อข้อมูลของต่างประเทศข้อมูลที่มันสามารถเอามาใช้ได้จริง
โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นแง่มุมที่พี่เคฝากเอาไว้ซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกแหละถ้าไปเลือกทางคณะที่มันเกื้อหนุนกับ skill ที่จะไว้ใช้กับการบริหารธุรกิจอะไรแบบเนี้ยอาจจะดีกว่านี้ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ครับโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วย นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวขอมาทางพี่แต๊กบ้าง อ่ะพี่แต๊กเป็นไงครับปีแรกกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ น่าจะสดใสราบรื่นตามที่คิดไว้ไหมครับ
แต่ว่าเรียนจบปุ๊บซิลิคอนวัลเลย์ไปเลยไปอยู่เป็นแบบฝั่งเออมาร์คซักเกอร์เบิร์กไปเลย
อ่า อ่า
ไม่คือของพี่เนี่ยคล้ายๆพี่เคมากในแง่ที่ว่าก็จริงๆมันก็เริ่มต้นมันใกล้กันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เราก็น้องๆก็น่าจะพอเดาออกว่าจุดจบมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนการที่เข้าคณะวิทย์ด้วยภาษาอังกฤษเนี่ย <laughs> คือว่าของพี่เนี่ยก็คล้ายกันคือว่า เราเป็นคนไม่เคยสอบตกอะเราข้ามเลยแล้วกันว่ามันได้ F มาเพราะอะไรนะคือเราไม่เราเราก็เรียนนะไม่ใช่ว่าถึงขนาดไม่เรียนนะแต่มันแบบมันมันไม่สามารถเหมือนตอนมัธยมที่มัน เรียนเรียนบ้างทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยด้วยโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ถนัดอยู่แล้วเนอะป่ะ
ครับ
อย่างที่บอกเราไม่ได้เป็นคนเก่งเลขหรือเราไม่ได้เป็นคนเก่งวิทย์อยู่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอย่างอย่างที่ถูกต้องคือถ้าเราตัดสินใจนะเรารู้แบบฉันจะต้องไปทางนี้เนี่ยมันอาจจะต้อง ตั้งใจเรียนเป็นแบบสองร้อยเท่าคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่รู้อันนี้แล้วแต่วิธีของคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกพี่ไม่ได้ทำไงพี่ก็ยังเป็นแบบเฮ้ยเข้ามหาลัยปีหนึ่งไปอยู่หอ
อ่า
เพื่อนสนุกเรียนแต่ว่าก็แบบความโฟกัสมันไม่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 ใช่ไม่ไม่ได้เรียนอย่างเดียวพูดง่ายๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เทอมหนึ่งก็คะแนนแย่มากเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ fail ใช่ไหมแล้วก็ คือคนที่ไม่เคยแบบสอบตกอ่ะเออแล้วอยู่ดีมาสอบตกอ่ะมันมันไม่ใช่แค่รู้สึกว่าแบบเคยทำอะไรพลาดวะแต่มันจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหรือจริงๆเราโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราแบบหรือเราเรียนหนังสือไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
อืม อ่า
moment นั้นแน่นอนแล้วน้องๆก็ส่วนมากก็อาจจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แต่แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบเฮ้ยมันก็คิดได้ว่ามันมันไม่ใช่การล้มเหลวอะไรเงี้ยเนาะมันก็คือรู้ว่าเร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 ามีวิธีเรามีอะไรที่ดีๆแต่เหมือนกันเลยค่ะเราโชคดีเหมือนอย่างที่
ครับ
บ้านเคเหมือนกันคือบ้านเราก็เข้าใจ
อืม
เข้าใจเราก็ไม่มาซ้ำเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอันนี้ก็คือเสริมเสริมมากเรื่องแบบตรงเนี้ยมันมันมันแบบสำคัญโดยเฉพาะแบบฝั่งผู้ปกครองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ว่าแบบ เหมือน ช่วงของเด็กอะไม่ว่าเขาจะ พลาดหรือล้มในเรื่องไหนก็ตามทีเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ
พี่ว่าแต่ว่าสิ่งที่แบบคนคนหรือเด็กๆอะต้องการมากที่สุดคือแบบ กำลังใจอะไรเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยอย่างไรเงี้ยจำได้โมเมนต์ก็คือแบบ คุณแม่ก็ถามนะว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะคุณแม่เป็นครูเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไปเป็นทำอะไรหรือเปล่ามันมีเหตุมีผลอะไรหรือเปล่าทำให้เราแบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำให้เราไปสอบตกขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่คุณพ่อเนี่ยมาแบบใส่ซอฟคุณพ่อมาใส่อบอุ่นค่ะมาถึงก็คือจับหัวจับไหล่เบาๆในขณะที่เราร้องไห้อยู่เพราะเราเองอ่ะเราเสียใจอยู่แล้วถูกปะเพราะเราเองเป็นคนทำพลาดอ่ะเออผิดหวังในตัวเองอ่ะคือคือพี่รู้สึกว่าการผิดหวังตัวเองอ่ะมันมันโหดกว่าทำให้คนอื่นผิดแบบคนอื่นผิดหวังกับเราอ่ะมันไม่เท่ากับเราทำพลาดตัวเองเข้าใจ
ครับ
feel ใช่ป่ะแล้วพ่อก็มาแค่แบบตบหัวแล้วเลยลูกอะไรเงี้ยพี่ก็
อืม
<laughs> ร้องไห้อะไรเงี้ย
ครับ
ร้องไห้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็แต่ว่าของพี่กับเคจะต่างกันตรงที่ว่าคือความที่พี่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเนอะพี่เป็นคนแบบมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกับเพื่อนเยอะคุยกับที่บ้านคุยกับพ่อแม่อะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างคนเปิดคือเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บกับตัวเองจะเป็นผู้หญิงด้วยมั้งไม่รู้สิเราอาจจะแบบเราก็เลยแชร์ให้เพื่อนฟังหรือเราก็มีการแบบถามถามไอเดียจากเพื่อนหรืออะไรเงี้ยว่าเราจะไปยังไงกันต่อดีอะไรเงี้ย
ครับ
แก๊ง เอฟ ทั้งหลายของเราอะไรเงี้ย
ครับ
เราควรจะแต่ก็ลองนะแต่ลองว่าแบบเทอมสองก็ลองตั้งใจเรียนดูเพื่อนช่วยเนี่ยพี่ต้นหรือใครเนี่ยเพื่อนในคณะอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ช่วยกันมาติวกันเพื่อนที่เก่งคอมคือเรารู้เลยว่าแบบอย่างเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในแก๊งเนี่ยก็คือสมมติโจทย์เขียนโปรแกรมมาหนึ่งคำเนี่ยเพื่อนนั่งเสร็จภายในแบบห้าบรรทัดเขียนแก้โจทย์เสร็จสมมตินะพี่เขียนไปแล้วสองหน้า เอ สี่ อะไรอย่างเงี้ย
อา
มันมันก็คือรู้เลยว่าเราแบบเราเราไม่สามารถที่จะแบบไปไปแบบเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อโชคดีของพี่คืออ่ะพี่มีเพื่อนใช่ไหมแล้วเนี่ยก็คือคุณพี่ต้นเนี่ยเลยค่ะพี่ต้นคณิตคิดหมูหมูเนี่ยเลยค่ะเป็นคนแนะนำคณะหนึ่งมาคือคณะวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็คือคล้ายๆกับมันคือนิเทศศาสตร์แหละแต่เป็นของฝั่งธรรมศาสตร์มันคือมันคือนิเทศแต่ในในธรรมศาสตร์เนี่ยมันจะเรียกว่าวารสารศาสตร์ใช่ซึ่งถ้าภาษาอังกฤษมันจะเคลียร์มากเพราะว่าวารสารมันจะเหมือนเป็นให้นักหนังสือพิมพ์ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษมันคือ
ใช้ชื่อวารสาร ครับ
mass communication mass communication มันก็บอกแล้วเนอะเป็นเป็นการสื่อสารไปสู่คนหมู่มากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไปดูว่าเอ้ยจริงๆมาเรียนอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่ามีมีคุณน้าอะไรเงี้ยคุณน้าเขยอะไรเงี้ยเขาก็เคยอยู่ธรรมศาสตร์มาแล้วคุณแม่ก็โอเคมหาลัยธรรมศาสตร์โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ keyword หลักๆอ่ะมันคือจำได้ว่าแบบน้าเหมือนแบบว่าก็เริ่มใหม่การถอยหลังไม่ได้เป็นการแบบผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราเราอาจจะแบบล้มเพื่อให้เพื่อให้ลุกขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออซึ่งซึ่งซึ่งก็ช่วยกันเรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่าหลังจากเข้าคณะปุ๊บเนี่ยคือแบบวู้ฮู้ <laughs> ในคำนี้มันคือวู้ฮู้
อา
คือแบบโอ้ นี่นี่เองที่เป็นที่ของเรา อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันเนี้ยบอกน้องๆว่าตอนนั้นน่ะโอเคว่าพี่แต๊กเขาเอ่อมีการเหมือนแบบสอบตกหลายตัวแหละ
เออ
อันอันเนี้ยบอกกับน้องๆทุกคนคือคือสภาพอะสภาพจริงๆเลยระหว่างแบบว่าไปเรียนตอนมมมัธยมมต้นมปลายเนี่ยคือถ้าน้องๆทำงานส่งทำงานอยู่ตลอดเนี่ยไอตัวเปอร์เซ็นต์ที่เป็นการสอบอะมันจะน้อยมันจะน้อยน้องน้องเรียนยังไงอะส่วนใหญ่ก็จะไม่ตกถ้าน้องส่งงานครบ
เออ
อ่าแต่เวลาไปการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยในบางครั้งเนี่ย มันเปอร์เซ็นต์ของการสอบมันเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ของงานที่ส่งด้วยด้วยด้วยความเป็นคณะวิทยาศาสตร์นะครับ มันจะตกแบบ
อืม
ค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การสอบอ่ะมันคือแบบว่าถ้าเราหลุดอ่ะคือเราทำข้อสอบไม่ได้แน่นอนเราตกอยู่แล้ว อ่าประมาณนี้ก็ตอนนั้นเนี่ยก็ทั้งพี่เคทั้งพี่แท็กก็คือแบบเหมือนแบบว่าอ่ะมีตกตกคือ
อืม
fail คือต่ำกว่าที่เขาตั้งเอาไว้คือตกไปหลายตัวนะตอนนั้นพี่แท็กก็มา พี่แท็กจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือพี่แท็กจะเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เป็นมนุษย์สื่อสารจริงๆอ่ะคือคุยกับทั้งที่บ้านครอบครัวรู้หมดนะครับแล้วก็บอกกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ทราบอ่ะสิ่งที่เพื่อนๆทำก็อย่างที่พี่บอกบอกไปว่าก็คือแบบว่าเราก็ต้องให้กำลังใจเขาว่า
อืม อืม
เราจะ แนะเขายังไงดีอ่ะอย่างน้อยก็คือเป็นการแนะนำที่เอ่อ ไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมนะซึ่งจุดหนึ่งที่พี่ทำก็คือ ตัวอันเนี้ยต้องบอกว่าตัวต้นเองเนี่ยตัวตัวตัวพี่ต้นเองเนี่ยคือคณะวารสารธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคณะหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราก็อยากเป็นเว้ยแต่ต้องบอกเลยตรงๆว่าแบบ ถ้าย้อนกลับไปได้ยังไงอ่ะก็ไปไม่ได้เพราะว่าหัว เราไม่ไปทางนั้นหัวหัวหัวต้นเนี่ยมันไม่ได้ไปทางนั้นแต่ว่า เรามองแล้วว่าแท็กเนี่ย น่าจะไปได้อะไรแบบนี้อ่ะก็เลยแนะนำไปว่าเอ้ยลองดูไหมอะไรแบบนั้นอ่ะแล้วพอแท็กได้ไปก็ปรากฏว่าไปได้ดีไปแล้ว
อืม
happy
ไปได้คือ happy ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ อ่ะ
ก็คือว่าแท็กกับเราเนี่ยเอ่อคล้ายๆกันนะว่าพอย้ายไปแล้วเนี่ย จริงๆก็ happy ขึ้นเยอะ
อืม
คือแบบว่าครูเหมือนกันท่าเดียวกันเลยครูมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแล้วก็ พอย้ายไปอยู่คณะใหม่อ่ะก็ทำกิจกรรมเยอะมาก
อืม
อืม
แสดงละครเวทีเล่นดนตรีร้องเพลงเอ่อเราได้มีเวลาที่ไป
มันให้มัน
ไปทำกิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากห้องเรียนมากขึ้นเยอะสุดๆโดยที่การเรียนเราก็ไม่เสียเราก็ตั้งใจเรียนเหมือนเดิม แล้วก็ทำได้ดีด้วยที่อักษร
เหมือนกันเลยค่ะก็คือว่าพอไปเรียนคณะอย่างเงี้ยปุ๊บอะการที่เราไปทำกิจกรรมและการที่เราไปทำอย่างอื่นอะมันคือเป็นตัวเสริม
ครับ
ในการเรียนรู้ของเราในมหาลัยโอเคเนอะมันคือคือจริงๆด้วยเรียนคณะเนี้ยอย่างคณะแตกเนี้ยการสื่อสารเนาะถ้าเกิดแบบ วันๆเก็บตัวถ้าถ้าอันอย่างอย่างเลือกเรียนโฆษณาอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ควรที่จะแบบเพราะวันๆถ้าแต่ไม่ดูโฆษณาหรือไม่ออกไปงานอีเวนต์ไม่ไปดู งานกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบเรียนได้ไม่ไม่ enjoy หรือไม่สนุกเท่าเท่าที่ควรอะไรเงี้ยหรือเผลอๆก็จะทำข้อสอบได้ไม่ดีด้วยซ้ำ
อืม อืม
อย่างเงี้ยเพราะอย่างโจทย์ตอนทำข้อสอบของแต๊กคือเช่นให้ดูหนังเราวิเคราะห์ออกมาว่าสารในนั้นมันคืออะไรที่เขาต้องสื่อคืออะไร
อืมอืม
เรื่องพวกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติ ถ้าเป็นคนไม่ชอบอีกเหมือนกันจริงๆมันก็คือสองด้านเลยเคเนอะถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
ไม่ไม่ไม่เหมาะไม่ได้เป็นคนที่จะชอบสื่อสารแล้วมาเรียนสื่อสารมันก็อาจจะมันก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนกันก็ได้อะไรเงี้ยเข้าใจฟิลใช่ไหม
อืม อันนี้แค่อยากจะบอกน้องๆว่าถึงแม้ว่าน้องยังเรียนอยู่สายวิทย์อ่ะคือท่านท่านน้องเป็นทางทางวิทยาศาสตร์อ่ะคือมันคนเรายิ่งสมัยนี้อ่ะน้องต้องยิ่งหา skill ให้มันเยอะๆ ให้มันหลายๆอย่างนะครับน้องอาจจะอยู่วิทย์ก็จริงแต่ถ้าน้องชอบ part ของแบบการเอ่อแบบอาจจะแบบแสดงด้วย น้องก็ไปทางนู้นอะไรแบบเนี้ยพี่พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้เป็นแสดงเป็นเป็นหน้างานนะแต่พี่อยู่เบื้องหลังทำ sound ทำแสงทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ก็ไปช่วยเขาได้อ่ะอันนี้จะบอกน้องๆก่อนเดี๋ยวน้องๆจะเข้าใจว่าโอ้ยถ้าแบบทางนั้นต้องไปแต่ศิลป์ต้องไปทางคณะพวกนั้นอย่างเดียวนะครับจริงๆอยู่วิทย์ก็อาจจะ ทำพวกแบบนี้ก็ได้แล้วก็มีหลายคนเหมือนกันที่แบบอย่างน้องๆสังเกตเห็นง่ายๆ ดาราอะไรแบบเนี้ยหลายคนก็อาจจะเรียนจบในคณะที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นหมอเป็นอะไรก็มี นะครับอ่ะอันนี้ก็อยากจะเสริมกับน้องๆไว้แต่ก็ในส่วนที่พี่แต๊กพูดมาเนี่ยคืออาจจะบอกว่าถ้าไปทางสายนั้นแล้วมันตรงกับสิ่งที่น้องเป็นเนี่ยโอ้โหมันจะยิ่งเสริมกันได้แบบว่าทั้งเรื่องของน้องไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะแบบ คือถ้าเกิดว่าพี่แต๊กอยู่สายวิทย์อย่างเงี้ยถามว่าเรียนต่อไปได้ไหมมันก็อาจจะได้แหละแต่ว่า มันก็จะแบบว่า มันไม่ใช่ตัวฉันแล้วอะแล้วมันต้องไปเสียเวลาอันนี้จะเป็นต้องเหมือนตั้งชื่อ part เป็นแบบว่า ล้มเนาะเหมือนเป็นการล้มเพื่อให้กระโดดไปได้ไกลกว่า